ม,มึงเนะี่ยกูถามจากใจเนี่ยว่าม,มึงเป็นลูกกูป่ะฮะมึงไม่เคยัำงสีมึงเคยทำแบบนี้กูพูดกับมึงกี่ครั้งมึงก็ไม่เคยจำกูบอกทุกคนว่ามึงนี่คือลูกของกูเดือนก่อนเจ็ดแสนกูถามว่าคืออะไรเดือนต่อไปสี่แสนห้า มึงคิดว่ากูหาเงินเก่งยังไงมึงต้งทำแบบนี้มึงใช่ลูกกูหรือเปล่าฮะกูถามมึงกูถามมึงใช่ลูกกูหรือเปล่าฮะคนอย่างมึงเนี่ยบอกก็ไม่เคยจำเดือนนี้อีกห้าแสนห้ากูจะหาตังค์มาจากไหนเจเย็นกับเจเย็นใจียนขั้วยังอ่ะจะใส่อารมณ์ทีละมึงต้องใส่กูลูกมันก็คือลูกกันละลูกคอมันนี่แหละ มึงหายไม่ใ hmm. ส so mm ่บามึง hmm. ตัวมึงเขารอดกันเอาตัวมึงให้รอดก่อนฮึติดตังติดผู้ยิ่งติดกะลีเนี่ยบ้านซองหนึ่งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมีแต่ขี่ไก่ไปขวดเลยติดตังไปเดินซองเดินไปหาแม่เองบ่บ้านซองซองปกสุดท้ายเลยฮึติดตังติดกะลีเนี่ยติดกะลีไม่เลือกธรรมดาตัวเจ้าเคยติดอยู่เม้นบอกถ้าเรื่องนี้ถ้าเรื่องนี้มึงไปเลยเห็นผมไปติดผู้ชายติดกระเทยยันบ่ อีกกลีมันถือต้องหลึ่ตัวมึงไปกวดได้กวดสีไกลเลยไ,ไปได้อยู่ครับผมกวดไม่แล้ว,วล่ะแต่ว่าเจ้าหลเย็นๆยังได้กระโหลกจาของลูกข้าวของเขาเหรอไม่ลูกกูหรอกถ้ามึงเป็นลูกกูไม่ทําแบบนี้มึงมันมต่ําจริงกูพามาถึงตรงนี้แล้วกูพามาถึงตรงนี้แล้วกูพามาถึงตรงนี้แต่มึงกลับมาตรงนี้มึงกลับมาตรงนี้ไอ้ลูกทั่ต่ำมึงนี่มันมต่ำจริงๆ